บิ๊กซี กล้องเนี่ย คอสโมนะครับเนี่ย แล้วตอนนั้นมานอนไหนวะ เนี่ยเคยเข้าไปแล้ว ไอ้จกเนี่ยจะดำนะ จกข้างตึกเขาอะ เราเผลอไปเยี่ยมข้างหลังตึกทีนี้เขาเล่นไพ่ข้างหลังไง เนี่ยจกเนี่ย นี่พี่นนท์ปีเนี่ยไอ้เนี่ย เก่าๆเนี่ยต้องเห็นไหม บันได นาเกลือนะ คู่กับไอ้สาวสวนแตงไง เนี่ย ของยายเขียวไม่เอานะยายเขียว
ยังไงไรหนู
ร้องทะลึ่งไง ไอ้ต้อม <laughs> นาเกลือสองฝั่งข้างทางเลยนะ นี่มุ่งหน้าไปหาดเจ้าสำราญนะครับอีก10 กิโลเมตร มันไม่เคยมาเหมือนกัน ลังเลชามกิโลเมื่อกี้ต้อม ได้อยู่50 โลเนี่ย70 โลได้อยู่นะ ค่อยออก ยังไงดีเสีย อ๋อแล้วแต่นะ
ขอให้มีเติม
ฝนตกอย่างหนักเลยครับตอนนี้ อยู่ปั๊มเซโก้ ครับ รถมาก็ติดอีกครับ เอ้าเขา ไอ้อยู่ประมาณไหนเนี่ยทับสแกป่ะตอม ฮะ ทับสแก อันนี้ ถือโอกาสฝนหยุดนะครับแวะปั๊มปตท.แล้วก็เหลือไปเห็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มีควัน ไอควันขึ้นมาก็เลยอยากกินก็เลยต้องเดินกลับนะครับย้อนสอนไม่ได้ นี่ก็ ฝนทั้ง น่าจะตลอดทัวร์นาเมนต์นะ มันเนี่ย โอ้ไกลเหมือนนะนู่นหลังคา โอเค ก็ประมาณนี้ <laughs> ต้มได้ข้าวมันไก่เอ้ยข้าวโปไก่ หน้าไหมหน้าไหม อะไรมาตอมหัวไว้เนี่ย ผมได้เตี๋ยว นะตอนนี้ บรรยากาศก็ฝนตกนะครับผม เวลาตอนเป็น 3 ทุ่ม 10 นาทีแล้วครับ พอดีอยากมานอนดอนสักนะวันนี้ เลยเวลาทำงานแล้ว แต่ก็น้ำจิตน้ำใจนะครับ ก็ อยากจะมาอยู่ใกล้ๆพรุ่งนี้จะขึ้นเรือเฟอร์รี่ไป เกาะสมุยนะ จะเอาของค่ายอะไรนะ มีสองค่าย ทรานสเฟอร์นี่เหรอนะ ซีทราน ไอ ซีทรานมันเก่านะ เก่ากว่าเนาะ เออ ซีทรานทรานเฟอร์เปล่าวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ นี่มืดเลยนะดอนสัก
สีทานกับราชา
เออโอ้โห กูก็ มุกตลกอีกแล้วเหี้ย อ่ะถึงดอนสักแล้วครับ อีก10 กิโลเมตร นี่เลย ป้ายดอนสักเมื่อกี้ขับเลยมานะครับ เพื่อจะมาดูป้ายตรงนี้เอง นี่จะเอาป้ายมุมสวยๆหน่อย นี่เลยครับ ดอนสักก็ประมาณนี้ครับ นี่มี วัยรุ่นชุมนุม เล่นกีฬาครับ หลังเล่นกีฬาเสร็จก็อาจจะไปกินเหล้า มั่วสุมกันต่อนะเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมเคยเป็นวัยรุ่นมา นี่ไง ขายข้าวสารเนี่ยด้านนี้เลย
เออสีสีนี่เลย
ถึงแล้วที่พัก เดี๋ยวจะไปสอบถามพี่แกดูนะว่ามีห้อง เตียงคู่ว่างไหม ไอ้นอนเนี่ยโอ้น่าจะว่างนะเตียง ในเมืองดอนสักนะครับ ประมาณนี้เอง เงียบๆเล็กๆ มีร้านเปิดไม่กี่ร้าน ไม่รู้มีอะไรกินบ้าง ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดซีอิ๊ว นี่ครับได้มากินราดหน้าครับ จะเป็นเสิร์ฟมาด้วยจานแบบนี้เลยครับ ที่อื่นส่วนมากจะเป็นถ้วยนะ เป็นชามใหญ่ๆนะ นี่เลย อร่อยไหมต้อม
ยังไม่ได้กิน
เอาโอเคคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าบอกว่าอร่อยนี่ <laughs> ไม่ใช่ละ
โกหกชัด
โกหก โอเคครับ ขณะนี้เราก็ได้ออกจากโรงแรมเพื่อไปขึ้นเรือต่อนะครับ เรือเฟอร์รี่นะครับ ระยะทางก็คงประมาณอีก5 กิโลเมตรนะครับ ไม่ไกลมาก โดยมี ผู้ช่ำชองเรื่องเส้นทางเป็นอย่างดีครับนำพาผมไปในวันนี้ ดู บรรยากาศรอบๆครับของอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงทางเข้า ท่าเรือแล้วนะครับผม อยู่ข้างหน้านี่เอง
ไม่ได้เลย
นี่คือทางเข้าไปท่าเรือนะครับดอนสัก ถนนก็ขยายไปเป็น4 เลนนะ รู้จักความกว้าง โอ้ทำอย่างดีจากแต่ก่อนเป็นเลนสวนธรรมดานะครับ
ผมคือเลนไล่แล้ว ตรงไหนวะที่มึงมาตก
เด้ออย่าพูดไม่ได้ไม่ได้
นี่
วันนี้วันที่5 เดือน 2นะครับ มี6665นะครับ เนี่ยสภาพถนนเป็นนี้นะ เผื่อมาอีกก็จะได้อัปเดตนะต้อมนะ
ทางดี บัตรประชาชนอยู่ไหน
เมียผมก็ไม่เหมือนเดิม
เตรียมด้วย
ทุกคนเลยป่ะ
คน
โอ้นี่ เราก็เลือก ที่จะเข้าของซีทรานนะต้อมนะ
ครับ
แสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะครับมีแค่นี้
พี่จองกี่โมงครับ
ผมไม่จองพี่
ยังไม่จองนะ เดี๋ยวพี่ไปซื้อตั๋วช่องว่าขาวนะครับ ว่าขาวรถทุกประเภทนะ ช่องถนนเลยครับ
โอเคพี่
ผมครับ
ก็จะมี
ช่องขาวๆตรงไหนนะ
ผู้โดยสารนะคันขาวคันขาวนี่
อันนี้ยอนแน่ นี่เหรอ
คันขาวอ่ะตรงป้ายขาวนะ
ไหนวะ
นี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันก็ชี้ไปเรื่อย
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะขอดูแค่ หลักฐานการฉีดวัคซีนกับบัตรประชาชนนะครับ คนใดคนหนึ่ง ออกทุกชั่วโมงไหมพี่ อ๋อจะมีทุกชั่วโมงแต่ ทุ่มหนึ่งนี้หมดแล้วใช่ไหม 5 โมงเย็น โอเคครับ
รอวัคซีน
ได้อะไรมาบ้าง
เดี๋ยวพนักงานเขาจะให้มาให้บัต
ให้บัตรประชาชนเรามา
รของ ไม่ใช่ของผม นี่ของคนขับครับ อันนี้ของ คนนั่ง คนนั่งต้องเดินไปตรงนู้นเพื่อไปสแกน QR code
ก็ให้คนไอ้นี่เปล่า
อันนี้ใบ
คนขับเปล่า
ไม่คนขับไป
เดินไปอ่ะ
ไม่ คนขับต้องอยู่บนรถขับขึ้นเรืออย่างเดียว
โอ้ยาวยาวเหมือนกันนะ
รอไปถึงนู่นก่อนค่อยลง
ใจผมนี่จะลงไปแล้วเนี่ย
ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
นี่เลย
อันนี้รถพร้อมคน 470
ค วามรู้นะครับความรู้
อันนี้เฉพาะคน
สำหรับท่านที่ไม่เคยมาอ่ะ
ผู้โดยสาร150เห็นไหม อันนี้คนกับรถ470รวมกันเป็น620
โอเคนี่ความรู้นะครับ ครับผมเผื่อท่านใดมาเที่ยวนะครับ ครับสวัสดีครับ สำหรับผู้โดยสารเขาก็ จะมีใบ QR code ให้ไปสแกนครับเดินทางเท้าส่วนรถ ก็ได้เดินล่วงหน้าไปก่อนละได้วิ่งล่วงหน้าไปก่อน เพื่อไปลงเรือนะครับ มาดูขั้นตอนการสแกนครับเป็นไงบ้าง
ไปเลยครับ
ยื่นเฉยๆนะครับ นี่จุดรอรถของ ราชานะครับ รถซีทราน เฟอร์รี่ซีทรานนะครับ ก็ นี่เพื่อนสมาชิกร่วมลงเรือไปด้วยกันก็ได้เดินไปแล้ว หลายจำนวนหลายสิบคนนะครับ นี่เลย เรือ ซีทราน ลงทะเลนะครับ นานนานมากแล้วที่ไม่ได้ยินเสียงกระทึก น้ำกระทบฝั่งนะ ก็รู้สึก สดชื่น ฝั่งนู้นจะเป็นราชานะ ฝั่งนี้ซีทราน เฟอร์รี่ครับ นี่สำหรับผู้โดยสารเนี่ยก็จะขึ้นมีทางขึ้นให้เลยนะ ส่วนรถก็จะวิ่ง เข้าด้านหลังนะครับ นี่นะ ส่วนผมเองนี่ก็ได้มาเป็นครั้งที่สองแล้ว ความตื่นเต้นก็ย่อมจะน้อยลงนะ แอบเมียแชทสาวหรือเปล่าเนี่ยอย่าให้จับได้นะ เจ้าต้อมก็ อยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวมาเจอกันข้างบน ไหนยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยสิ น่าจะเป็นเกาะนี้นะ วิวห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ในเรือนะครับก็ไม่ต่างจากบนบกเลยนะครับก็มีโถเยี่ยวเป็นสี่โถ เนี่ยมีวิวด้านนอกเลย เมฆวันนี้ก็ประมาณเนี้ยเมฆ พายุน่าจะไปแล้วเมื่อวานฝนตกหนักมากนะครับ แตกขามาเลย เมื่อวาน ได้คุยกับ ทางหลายภูมิภาคก็บอกฝนไม่ต่างกันเลย ไม่รู้พายุอะไรนะจำชื่อไม่ได้ น้ำเริ่มกระเพื่อมแล้วครับ เป็นสัญญาณบอกว่าเรือจะได้เคลื่อนไปข้างหน้าแล้วนะ
มีคนเคยบอกกับเธอหรือยังว่าเธอน่ารัก
ตอนนี้ นี่ก็ อากาศค่อนข้างร้อนแต่ว่ามีลมมาช่วย ระบายความร้อนออกครับเป็นเวลา 9:30 น.นะครับ ตอนนี้ประมาณ10ครับผม ปิดหน่อย บรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้โหเขา อันนี้ฝั่ง ผืนแผ่นดินใหญ่นะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่ผืนแผ่นดินเล็กนะครับ ชื่อว่าเกาะสมุย นี่ พี่ประมวลแกก็ ก่อนจะขึ้นฝั่งแกก็โกนหนวดเหมือนแกนัดสาวคนไว้ มาจากตากนะผมดูทะเบียนแล้วแกโกนใหญ่เลย เราจะนัดสาวนะ
อื้อหือนี่พี่อะไรเนี่ย ดื่มเบียร์
โอ้น่าจะมึนตึ๊บเลยโอเดินเอียงนะไม่ใช่ เรือจอดแล้วนะแกเดินเอียงผมเห็นแกล่อไว้5-6 กระป๋องนะคนเดียวอ่ะ อย่างคนเนี้ย นี่มีบุหรี่ด้วย เฮ้ยเปิดให้ฉันที ลงมาแกฉันจะนั่งที่เดิม รู้ซะบ้าง เมา ไอ้หญิงนี่ก็ไม่พอใจนะรีบไปเลยแก วุ่นวายจริงๆเลย พี่จินตนาแกก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะแกก็ขึ้นไปที่เดิมของแก
ยังไงก็มา อ้าวนี่พี่อะไรเนี่ย
โอ้โหผมยังไม่เดาชื่อเลยใช่ไหม ไปซะแล้ว นี่นะครับ ก่อนจะขึ้นฝั่งนะ น่าจะเปิดแล้ว คันแรกก็ได้เคลื่อนตัวแล้วล้อหมุนแล้ว ดูความสูงนิดนึง จำกัดความสูงที่ 4.20 เมตรนะครับ นี่เลย เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมาดึง เขาเรียกอะไรอะสลักเหรอ ดึงที่ค้ำล้อออก คันไหน ที่จะออกได้แกก็จะโบกมือนะ ดูสัญญาณมือดีๆ
ยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาคำนั้น
นี่ รถเล็กรถใหญ่มีหมดนะรถขนต้นไม้มาจากแผ่นดินใหญ่ก็มีนะ หลังจากที่ขึ้นฝั่งแล้วนะครับผมต้องมาเอาบิลเพื่อไปยืนยันกับทางบริษัทว่า ได้มาจริงเพื่อจะเบิกเงินนะครับ จำนวนเงิน600กว่าบาทนะครับ620 บาทนี่เอง โอ้พี่รู้ว่าผมมาได้ไงเนี่ยต้อนรับอย่างดีเลย
ไปเรื่อย
<laughs> บินโอเค ไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ
อย่างงาม ตาคม
เอาได้อะไรบ้าง
ได้เบอร์
บินเป็นอย่างนี้นะ สำหรับใครที่จะมารอบหลังก็ดูเอามาในรูปแบบบริษัทนะครับ ก็ต้องอย่างนี้เลย เดินทางต่อไปแม่น้ำนะ แม่น้ำบ่อผุด ไอ้ต้อมบอกเจอผู้หญิงสวยมากเลย ชอบไหม โอ้ มี memory ไหม
เมมเต็ม
มันเต็ม